ផ្ញើជូនណាចំនួនបីនាក់ណាបងប្អូនណាខ្ញុំចំណាំមុខបានច្បាស់ណាស់បីនាក់ប្រូស៊ីតណាប្រូស្នាហើយនិងប្រូវ៉ាត់ណាខ្ញុំឃើញចេញវីដេអូហ្នឹងគឺចេញដូចការពារការពារខ្មែរខ្លាំងណាស់ណាការពារខ្មែរខ្លាំងណាស់ឥឡូវខ្ញុំជួយម្នាក់ដប់ដុល្លារខ្ញុំពេញចិត្តណាការពារខ្លាំងណាស់ណាហើយការពារគឺប្រុងតែធ្វើស៊ីអា
นั่นแหละพี่น้องเนาะสุดท้ายก็หลอกกันเองนะพี่น้องคืออินฟูกัมพูชานะพี่น้องเดี๋ยวบรรยายจะขึ้นนี่คืออินฟูกัมพูชานะพี่น้องที่ เป็นอินฟูดังเนาะก็หาเงินจากการที่รับบริจาคนะ เห็นคลิปต่างๆนะพี่น้องรับบริจาคเนาะที่ช่วยในชายแดนเนาะแล้วพอรับบริจาคแล้วนี่พี่น้องคือ เอาเงินพี่น้องมา ใช้นะในชีวิตส่วนตัวนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นซื้อเครื่องดื่มเนาะหรือว่าสังสรรค์ปาร์ตี้มากมายเนาะแล้วก็ออกรถนะพี่น้องเนาะ ออกรถใหม่แปะสติกเกอร์เนาะถือว่าราคาก็น่าจะหลายร้อยล้านเรียวอยู่นะพี่น้องเงินมาจากไหนเนาะเงินมาจากการที่ คล้ายๆว่าเปิดบริจาคเพื่อจะไปช่วยชายแดนนะเพราะว่าเขามีผู้ติดตามหลักล้านนะพี่น้องมีผู้ติดตามหลักล้านในต่อตอของเขาคือแน่นอนแหละคือเป็นอินฟูเนาะที่คนกัมพูชาเองก็ไว้เนื้อเชื่อใจนะแต่สุดท้ายคือ หลาย หลายสิบล้านนะพี่น้องที่ขโมยเงินตรงนั้นไปเนาะถือว่า เยอะมากนะพี่น้อง ในคลิปเนาะในต้นที่มีทางอินฟูเนาะที่เขาออกมา โพสต์ประจานนะพี่น้องก็ทำให้ เกิดกระแสเนาะในโซเชียลที่ว่าทะเลาะกันเองนะพี่น้องคือคลิปที่ให้บรรยายให้เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคลิปที่ อยู่ในโชว์รูมนะพี่น้องที่ดีใจที่จะออกรถใหม่นะพี่น้องเนาะ ถือว่ารถใหม่เนาะถามว่าหรูไหมก็ไม่น่าหรูนะพี่น้องแต่ว่าคือคนบ้านนอกเนาะคือคนบ้านนอกที่เป็นอินฟูเนาะก็ได้เงิน โดยที่ได้ง่ายๆเนาะก็ไปออกรถใหม่เนาะโดยที่ไม่ได้ไปช่วยเหลือเนาะในเขตชายแดน
មានហើយបាទ
เนาะ
មានហើយ ខ្មែរយើងមានហើយ បាទ
พี่น้อง ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะไปช่วยเหลือแหละแต่ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้
ខ្ញុំ ធ្វើចេះ គេថាខ្ញុំ ទៅ
ใช้ส่วนตัวนะซึ่งบรรยัติเองเห็นแล้วก็
អឺ បង្ក រឿង
สมน้ำหน้านะพี่น้องสมน้ำหน้าที่ต่อยกันเอง
ណា គេថាខ្ញុំ បង្ករឿង ទៅបង្ក រឿង
ทะเลาะกันเองเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็
មួយចំនួនធំដែរមិនមែន មួយចំនួន តូចទេ បងប្អូន
เอาเพลงไทยนะพี่น้องคนนี้แหละพี่น้องที่เอาเพลงไทยไป
ណា
cover เนาะแล้วก็หลายๆหลายๆผลงานที่เป็นของ
ខ្ញុំ ទៅយក អីអី ជួយ ដល់ កងកម្លាំង
ศิลปินไทยเนาะหนุ่มคนนี้
ទាហានរបស់ ខ្មែរយើងបាទហើយយើង ប្រាសាទតំបន់ ធំ តំបន់តូច
ซึ่ง พอเขาเปิดรับบริจาคแรกๆก็ทำดีนะพี่น้อง
និងប្រាសាទ តាក្របីគេ ថាខ្ញុំទៅ បង្ករឿង
อาจเงินอาจจะได้ไม่เยอะเนาะแรกๆแต่พอเงินเยอะก็
អីចេះ ខួរក្បាល អីចេះ
โกงกันเองนะพี่น้องสุดท้ายก็
តើ អ្នកឯងដែលខំ មិត្តហ្នឹង
ทะเลาะกันเองนี่แหละคือเขมรที่แท้จริงนะพี่น้องจะ
រស់ នៅក្នុង ប ្រទេស ណា
ไม่มีคำว่าเพื่อนฝูง
មិនរស់ នៅលើ
ไม่มีคำว่าพี่น้องไม่มีคำว่ามิตร
ទឹកដី ខ្មែរ តែ
ดีแล้วแหละที่ประเทศไทย
បង បងទាហាន គាត់
ออกมาจาก
ការពារ រាល់ថ្ងៃហ្នឹង
กลุ่ม
ហើយខ្ញុំយកទៅ ជូនហ្នឹង ថាខ្ញុំទៅបង្ករឿង
บุคคลเหล่านี้ได้ ถ้าหากว่าโดนทัวร์ลงหน่อย
បាទ ហើយខ្ញុំអ្នក កំប្លែងធំ
ก็ตอแหลนะพี่น้องสร้างภาพ
អ្នកនេះ កំប្លែង ឲ្យបងប្អូន សើច រហូតហើយ
เนาะร้องห่มร้องไห้
ហើយខ្ញុំមិន ធ្វើកំប្លែង ឲ្យសើច
นี่คือ
ខ្លះ
แนวคิดของคนเขมรนะพี่น้อง
ដើម្បី បង្ក ភាព
ซึ่ง
សប្បាយរីករាយ
คนไทยเนาะ
ដល់ពួកគាត់
เมื่อก่อนนี่ก็อาจจะไว้เนื้อเชื่อใจเนาะแบบว่าให้อภัยร้องไห้แล้ว
ហ៎ មិន ខួរក្បាលអាចចឹង
ปัจจุบันนี้บอยเชื่อว่านะคนไทยก็
ហ្នឹង សួរតិចមើល
មួយមួយនិយាយមកតែ រឿងសេ ដៃនោះ
ตาสว่าง กับพฤติกรรมของเขาเองเราถือว่าไม่ทนไม่คุย
ហើយខ្ញុំយក លុយដែល ជំនួយយក មកទិញ សេដៃ បងប្អូនដែល ដែលគិតមើល ដែរ
เขมรนี่ถือว่า
ខ្ញុំទិញតាំង ពីមុនណា
คนไทยเนี่ยรังเกียจไปแล้วนะ
ខ្ញុំរៀន ពាក្យទេណា
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ខ្ញុំអត់រៀន ពាក្យទេ
ผมจะเชื่อนะว่าคนไทยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในรังเกียจแล้วนะ
កុំឲ្យ គេថាខ្ញុំ ទៅទេ កុំឲ្យគេថាដែលជួយគេ រឿងថ្ងៃយកលុយទៅទិញសេ ដៃ អត់ទេ
ถือว่าเป็น เรื่องราว หลายๆเรื่องราวนะที่คนเขมรเนี่ยทำร้ายจิตใจของคนไทยแต่วันนี้
ជួយគាត់ខ្ញុំទេ ខ្ញុំ ស្រឡាញ់ណា ខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្លាំង ខ្ញុំមិនហ៊ាន ពាក្យទេ
วิบากกรรมนั้นตามมาแล้วน้องถือว่าเขา
បាច់ គេថាខ្ញុំយកលុយគាត់ ខ្ញុំគេអត់ចេញទេ ខ្ញុំជិះម៉ូតូខ្ញុំក៏
โกงกันเอง โกงกันเองนะนะในกลุ่มของพวกเขาเนาะในกลุ่มของเขมร
ខ្ញុំ ខំប្រឹង ធ្វើវីដេអូ រត់ឆ្អែត
ซึ่งอินฟูหลายๆคนก็รับบริจาคนะพี่น้องรับบริจาคเพื่อจะนำเงินตรงนั้นนะพี่น้อง
ខ្ញុំអត់ ទេ
ไปช่วยเหลือนะในชายแดน
រត់មែន ចាក់ខ្ញុំអត់អត់
ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์อพยพเนาะ
ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំមួយ
แล้วก็
ខ្ញុំគិតនេះក្រលំបាក
อยู่ตามแนวหน้านะพี่น้องชายแดนแนวหน้าถือว่าก็สองสามคนเนี้ยก็จะเห็น
ខ្ញុំ ក៏ទៅបាក់ ក្រអែ អរគុណ អ្នករិះគន់ ហើយអ្នក ស៊ូដី
บ่อยๆผ่านในโลกโซเชียลนะ
អរគុណ ខ្លាំង មែនទេ
ซึ่งบยศก็เป็นคนหนึ่งนะที่ที่ได้เห็น
ចាំខ្ញុំ ងាប់នេះខ្ញុំឈប់ ពាក្យ វាមិនថ្លៃទេវា
สองสามคนนี้แหละพี่น้อง เพราะทีนี้เนาะเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เห็นไปเห็นในนิสัยนะพี่น้องนิสัยของคนกัมพูชา
ហើយដល់ ពីលាន ពីលាន ជា ការ កំប្រឹងប្រែងរបស់ខ្ញុំរាប់ ឆ្នាំធ្វើវីដេអូមករាប់ឆ្នាំ
ที่
គឺបានតែខ្ញុំស្រឡាញ់
ถือว่าไม่ได้มี
ខ្ញុំស្រឡាញ់តែខ្ញុំ មិន ហ៊ានភាក ខ្ញុំភា កតាំងពីមុន សង្គ្រាម
ความคิดไม่ไม่เขาเรียกว่าไง
រហូតដល់ មកនេះ
ไม่ได้มีความคิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นจริงๆเนาะ
ខ្ញុំជិះម៉ូតូខ្ញុំ
นอกจากผลประโยชน์ขนาดมาประท้วงที่ชายแดนนะเนาะไม่ใช่ว่า ไออยากให้ประเทศสงบนะแต่ว่ามีค่าจ้างมีผลตอบแทนทุกๆอย่างนะพี่น้องที่มีผลตอบแทนเนี่ย
ជា ថៃ
ก็ จะ ไปนะกัมพูชาเนี่ย ทำทุกอย่างนะพี่น้อง เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเงินเนาะเพื่อรายได้ เขาจะ ไม่เหมือนคนลาวคนไทยนะ ที่ถ้าหากว่ามันไม่ดีมันเสี่ยงนู่นนั่นนี่เราก็ไม่ทำแต่เขมรเนี่ยเขาทำทุกอย่างเพราะรายได้เพราะทำไมเพราะว่าบ้านเขาจนเนาะถามว่าบ้านบอยศจนไหมก็จนนะพี่น้องแต่ว่าเขมรน่าจะจนมากกว่าเพราะว่าทำทุกอย่าง ไปประท้วงหน้าด่านเนาะไปทำร้ายคนบริสุทธิ์เนาะเขาทำหมดเนาะทางฝั่งกัมพูชาเขาทำหมด ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะ เราจะไม่เห็นเนาะจะไม่เห็นอยู่ในประเทศไทยนะ จะเห็นแต่อยู่ในเขมรอยู่ในกัมพูชาเองที่ทำเรื่องนิสัยที่ไม่ดีเนาะอย่างเช่นวันนี้คือสุดท้ายนะไม่มีทางออกเนาะไม่มีรายได้ก็เปิดมูลนิธินะพี่น้องหรือว่าเปิดเขาเรียกอะไรเนาะเปิดที่แบบว่า เปิดบัญชีเนาะรับบริจาค เพื่อจะช่วยไปช่วยทหารแนวหน้าแต่สุดท้ายก็เอาเงินมาซื้อรถเนาะเอาเงินมาใช้เองจน หลายคนรู้เนาะก็ออกมาร้องห่มร้องไห้เนี่ยทำจริงๆเนี่ยเนี่ยดูภาพตอนเขาไปช่วยเนาะไปช่วยจริงๆเนาะแต่ไปช่วยจริงๆแต่เงินเหล่านั้นนะ เงินเหล่านั้นกลับมา ย้อนตรงในรถนะพี่น้อง ซื้อรถถือว่าถามว่าราคาหรูไหมอาจจะไม่ได้หรูมากมายเนาะแต่ว่าก็หลายแสนนะมายศเชื่อว่าหลายแสนเนาะก็ไม่ได้หรูอะไรมากมายแต่ว่า ไม่ได้มีเลยเนาะเงินเขาไม่ได้ไปหาเนาะพี่น้องเนาะเขาไม่ได้หาตังค์เนาะแต่ เขาเอาตังค์ มาซื้อนะพี่น้องเนาะมาซื้อนะ ตังค์บริจาคเนาะมาซื้อรถส่วนตัวซึ่ง คนไทยเองนะพี่น้องถ้าเห็นแล้วก็สมน้ำหน้าเนาะสมน้ำหน้าที่เนี่ยเขมรเนาะโดนเขมรหลอกกันซะเองเนาะถือว่าเขมรต้มเขมร ซึ่งหลายๆเคสนะพี่น้องเราก็ได้เห็นเนาะอาจจะเป็นคนต่างชาติบ้างมาโกงแต่นี่คือคนเขมรเองเนาะลำบากอยู่แล้วนะแต่ว่าอยากช่วยทหารที่อยู่แนวหน้าอยากช่วยคนที่ลำบากกว่านะพี่น้องอาจจะมีไม่ได้เยอะเนาะ แต่ว่าอยากจะช่วยอยากจะช่วยเหลือสนับสนุนสังคมเนาะแต่สุดท้ายนะพี่น้อง สุดท้ายก็ มาจบอกได้เลยว่า เห็นพฤติกรรมเนาะเห็นทุกอย่าง ของคนเขมรนะพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งสตอรี่นะพี่น้อง ที่ มันเป็นวิบากกรรมนะพี่น้องของคนเขมรเองเนาะที่โดนผลกระทบเนาะจากการที่โกงคนไทยเนาะด่าว่าคนไทยสุดท้ายวันนี้ก็มาเจอกับตัวนะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยอดวิวก็ดีหน่อยไม่ดีหน่อยเนาะพี่น้องก็ขอให้ทุกคนนะอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะพี่น้องแรงงานลาว Channel พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ